ทำไมผมถึงออกมาพูดว่า ไม่ควรเอาผิดกับ44สสของพรรคประชาชนหรอกครับผมนะ เขาก็พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขาแล้วนะ ผมก็เป็น voter เพื่อไทยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเห็นดีเห็นงามด้วยนะเรื่อง112อะไรเนี่ย สำหรับผมผมว่า เห็นด้วยกับการแก้นะ แก้แต่ผมเห็นด้วยแต่ยกเลิกผมก็ยังว่าไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิของส่วนบุคคล แต่การแก้ผมเห็นด้วยแก้ในทางที่ดีผมเห็นด้วยครับผม แต่ ผมก็ต้องบอกว่าไม่สมควรเอาผิดกับ เด็กๆเขาหรอกเพราะว่ามัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรอ่ะมันยังไม่ถึงกับทำให้มีใคร บ้านแตกสีแรกขาดหรือว่ามีใครเป็นอะไรหรือ เกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้บางนี้ ก็แค่คำพูดแค่นั้นเองมันก็ยังไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้น ผมก็อยากให้หันกลับมา คุยกันดีๆนะ สำหรับผู้มีอำนาจนะคุยกันดีๆก็คือให้เขาทำงานไปเถอะเขาจะเป็นฝ่ายค้านให้เขาทำงานฝ่ายค้านไป นะ จะได้มีการตรวจสอบกันอย่างน้อยมีความเป็นประชาธิปไตยบ้างก็ยังดีนะครับผมนะ อย่าทำแบบเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยแบบโอ้โหตัดทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันไม่ใช่อ่ะบางทีก็ไม่ใช่ครับผม นะ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่รับประชาธิปไตยเนาะ ที่พูดกันแบบลูกผู้ชายเลยนะแบบไม่อวยเลย ผมก็ไม่อยากให้เอาความผิดอะไรกับเด็กๆเขา กับทุกคนน่ะกับใครก็ได้ก็ไม่อยากให้ความผิดเขา ก็คือให้มันจบกันแค่นี้โอเคจะแก้ไขก็คือแก้ไขอะไรก็ได้ ต้องเปิดใจกว้างๆรับกันบ้างครับผมไม่ใช่ไม่เปิดใจ นะผมก็เป็น voter พรรคเพื่อไทยนะผมก็ไม่ได้ชอบส้มนะ แต่ผมพูดใจของผมใจจริงนะ มันก็สมควรที่แบบ มันอารมณ์อร่วยกันได้คือมันหยวนหยวนกันไปก็หยวนหยวนกันไปได้ครับผม สมควรที่แก้มันสมควรแก้ไหมผมเห็นสมควรแก้ ก็เหมือนรัฐธรรมนูญน่ะ ผมเห็นสมควรแก้ไหมผมเห็นสมควรแก้มากๆ แก้ทิ้งทั้งฉบับเลย ถูกต้องผมก็เห็นด้วย ก็เหมือนกันนั่นแหละครับผม กระส้มเขาที่เขาโดนเนี่ยพรรคประชาชนเขาโดนเนี่ยสส44สไม่สมควรที่จะต้อง มาโดนนะ คดีแบบนี้นะครับผมนะ ไม่ต้องมาโดนคือว่าคนเราต้องให้อภัยกันอารมณ์อร่วยกันไปได้ก็คืออารมณ์อร่วยกันไป ครับผม เพราะว่าคุณยึดได้หมดทุกอย่างแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระพยัญสารรัฐธรรมนูญ ยันโอคุณยึดได้ทุกอย่างหมดแล้วอะก็คือพอแล้ว แล้วเขาจะกลับมาได้ไหมส้มจะกลับได้ไหมยาก เพื่อไทยจะกลับมาได้ไหมก็ยากอีกแหละ เพราะว่าคุณเล่นระบบการเมืองบ้านใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วอะ กว่าอดีตนายกทักษิณจะล้มระบบบ้านใหญ่ได้มันนานมากนะ โอ้นานมากๆเลยนะแบบโอ้โห ก็ทักษิณก็ยังช่างเล่นบ้านใหญ่อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ คือระบบนั้นมันไปหายไปในแบบ นานมากๆเลยกว่าจะแบบล้มระบบ บ้านใหญ่ได้เนี่ยมันก็ไม่ง่าย แล้วช่วงหลังมาก็มีคนตรวจสอบเยอะอะไรมันก็โอเคอยู่นะ แต่ระบบนี้เข้ามาแล้วตอนนี้ มาให้น้ำเงินกับสีเขียวเรียบร้อยแล้วคือระบบบ้านใหญ่เดิมๆระบบไม่ต้องออกหาเสียง ไม่ต้องไปเดินเคาะประตู ไม่ต้องไปพูดนโยบายอะไรไม่ต้องไปพูดอะไรทั้งนั้น ถึงเวลาก็ สาดเข้าไป สาดเข้าไป ตามบ้านเลขที่ตามที่อยู่แห่งหนใดตำบลอำเภอ จังหวัดนะแค่นั้นเอง สาดตามเป้าหมาย ไม่ต้องมีกระแสไม่ต้องออกหาเสียงให้หน้ามืด หน้าดำ <laughs> ใช้ พลังภายในอย่างเดียวทุกอย่างก็จบแล้วครับผมแล้วตอนนี้ใครจะไปทำได้ก็คือ ตอนนี้ก็มีความหวังอยู่คือ พรรคประชาชนนี่แหละพรรคส้มนี่แหละก็จะ ไปปราบบ้านใหญ่ได้ไหมได้จริงไหม จะให้คน หูตาสว่างจริงไหมจะรักความเป็นประชาธิปไตยจริงไหมก็ดูเอาแต่แดงของผมนี่ก็คือนักรักในนโยบายคือเน้นนโยบายหาเสียงเน้นนโยบาย ช่วยเหลือประชาชน ให้ทุกคนกินอิ่มนอนอุ่น แต่ว่านักการแต่ว่าพวกเลือกตั้งยุคนี้เขาไม่เอาแบบนั้นเขาไม่ชอบ เขาชอบแบบ ยุค เก่า กระสุนนำกระแส <laughs> ตามนั้นแหละครับผมก็มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมนะเพราะว่า คนไทยเรา ก็ยังลำบากอยู่เนาะ ลำบากอยู่ทุกครัวเรือนเนี่ยก็ต้องการ กระสุนมากกว่านะ ผมก็ต้องการเหมือนกันกระสุนเนี่ยเฮ้ยมีกระสุนมาดีกว่าไหม กระแสเนี่ยไว้ทีหลังแล้วกันกระสุนก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน ยกเว้นในหัวเมืองใหญ่ๆในจังหวัดที่เจริญรุ่งเรืองแบบหลายๆจังหวัดนะที่เขาเจริญจริงๆที่เขา รักเป็นความเป็นประชาธิปไตยโดยแท้จริงเงี้ยคนเยอะอะไรเงี้ย พวก นายทุนใหญ่ๆก็ไม่มีปัญญาเจาะอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาเรียกมีความเป็นประชาธิปไตยอยู่ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็พูดไปก็ยืดยาวไปแล้วครับผมไม่เห็นด้วยนะที่หมายความว่าจะเอาผิดกับ 44 สสของพรรคประชาชนนะครับผมสมควร หยวนกันได้คนหยวนนะครับ หยุดได้คือหยุดนะครับเพราะพรรคของท่านคนของท่าน ได้ยึดครองประเทศนี้ไปหมดแล้ว คือ ประชาธิปไตยจะเดินหน้าไปไม่มีแล้วมันจะมีแต่ว่าอยู่กับที่หรือถอยหลังไปแค่นั้นเองตอนนี้ส้มกับแดงก็ต้องช่วยกันทำยังไงให้ประชาธิปไตย อันมีประชาชนเข้ามาดูแลโดยแท้จริงเนี่ยให้ได้ แต่ผมว่าไม่ใช่แค่4 ปีนี้ หรือ4 ปีหน้าผมว่าไม่รู้วันไหน ถึงประชาธิปไตย ของเมืองไทยจะเบ่งบานสักทีโอเคครับผมสวัสดี